สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ห้องข่าวข้างบ้านครับ ห้องข่าวที่เราจะมานั่งล้อมวงคุยกันถึงเรื่องราวความเป็นไปรอบตัวเรา วันนี้ห้องข่าวข้างบ้านเรามีเรื่องที่ผมเชื่อว่าหลายท่านโดยเฉพาะ คนที่ชอบใช้ยาดมสมุนไพร น่าจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยครับ ผมกำลังพูดถึงยาดมหงส์ไทยครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเจ้าของแบรนด์หงส์ไทย เขากำลังเจอมรสุมลูกใหญ่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดเลยครับ จนถึงขั้นออกมาตัดพ้ออวดครวญว่า ธุรกิจที่เขาสร้างมา 20 ปี มันกำลังถูกทำลายลงภายในเวลาแค่ 2 วัน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ห้องข่าวข้างบ้านจะมาสรุปย่อยให้ฟังกันครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2568 นี่เองครับ เมื่อทางปคบ หรือว่าตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเขาได้ร่วมมือกับอย.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ออกมาเผยแพร่ข้อมูลว่า พวกเขาเนี่ยได้ไปตรวจพบการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ ในผลิตภัณฑ์ยาดมสมุนไพรหงส์ไทย สูตร 2 ล็อตการผลิตที่ 332 ทางอย.ก็ให้ข้อมูลนะครับว่าหากเราสูดดมยาดมที่ปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์เหล่านี้เข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะมีความเสี่ยงทำให้หลอดลม หรือปอดเกิดการอักเสบได้ พอข่าวนี้ออกมาแน่นอนครับว่าสังคมก็ตื่นตัวกันมากทีเดียว ในวันเดียวกันนั้นเองครับ ทางคุณธีระพงศ์ระบือธรรม ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นเจ้าของยาดมหงส์ไทย เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เขารีบเดินทางไปที่สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติทันที เพื่อนำสินค้าล็อตที่มีปัญหาทั้งหมดไปเข้ากระบวนการฉายแสงครับ ซึ่งคุณธีรพงศ์ก็ยืนยันว่าหลังจากการฉายแสงแล้ว ค่าจุลินทรีย์ทั้งหมดมันก็กลายเป็นศูนย์ ถือว่าปลอดภัยและไม่ส่งผลเสียต่อผู้บริโภคแล้ว คุณผู้ฟังครับ เรื่องมันน่าจะจบลงด้วยดีใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่ามันยังไม่จบครับ ในขณะที่กำลังวุ่นวายกับการแก้ปัญหาเรื่องจุลินทรีย์อยู่แท้ๆ กลับมีข่าวใหญ่ออกมาซ้ำสอง นั่นก็คือการที่ปคบและอย.บุกทลายสถานที่แห่งหนึ่งย่านพุทธมณฑลสาย 3 แล้วระบุว่าที่แห่งนั้นคือโรงงานเถื่อนที่ลักลอบผลิตยาดมหงส์ไทย มีการยึดของกลางมูลค่ากว่า 100 ล้านบาท โอ้โห คราวนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตบานปลายไปเลยครับ ทีนี้ห้องข่าวข้างบ้านเราต้องมาฟังความจากฝั่งเจ้าของหงส์ไทยเขาอธิบายบ้างครับ คุณธีรพงศ์เขาก็ออกมายอมรับและอธิบายเรื่องนี้ว่า ไอสถานที่ที่ถูกบุกจับย่านสาย 3 นั่นน่ะ มันไม่ใช่โรงงานผลิตหลัก แต่มันเป็นสถานที่ที่เขาเช่าเพิ่ม เพื่อใช้ในการติดสติกเกอร์ และก็บรรจุใส่โหลเท่านั้น เหตุผลที่ต้องทำแบบนั้น คุณธีรพงศ์บอกว่า เพราะผลิตไม่ทันครับ คือในช่วงที่ผ่านมาออเดอร์หรือยอดสั่งซื้อยาดมหงส์ไทยมันเข้ามาเยอะมากจริงๆ จนล้นกำลังการผลิต เขาเลยจำเป็นต้องหาพื้นที่เพิ่ม และซื้อเครื่องติดสติกเกอร์มาเพิ่มเพื่อแก้ปัญหาคอขวดตรงนี้ไปก่อน เขายืนยันว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขากำลังลงทุนก่อสร้างโรงงานแห่งใหม่ ที่พุทธมณฑลสาย 4 ซึ่งโรงงานใหม่นี้เขาก่อสร้างตามแบบที่อย.อนุมัติทุกอย่างแล้ว แต่มันติดปัญหาครับ มันติดปัญหาเรื่องใบอนุญาต คือพอเขาสร้างเสร็จเขาก็ไปยื่นเรื่องขอใบอนุญาตที่สสจ หรือว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ระบุว่าถ้ายังมีเครื่องจักรเข้ามาติดตั้งอีก ต้องรอให้ทุกอย่างมันพร้อม หรือว่าติดตั้งเสร็จหมด 100% เสียก่อน มันเลยทำให้กระบวนการขอใบอนุญาตจากอย.มันยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ โรงงานใหม่ที่ถูกต้องก็เลยยังเปิดใช้ไม่ได้ ในขณะที่ออเดอร์ก็ยังทะลักให้มาอีก เขาก็เลยต้องไปใช้ไอสถานที่ที่สาย 3 นั่นแหละครับ ในการแพ็คของไปก่อน ซึ่งในสายตาของกฎหมายมันก็เลยกลายเป็นโรงงานเถื่อนไป และนี่ก็คือจุดที่ทำให้เจ้าของหงส์ไทยเขารู้สึกท้อมากครับ เขาออกมาตัดพ้อเลยครับว่า ตอนนี้เรื่องบานปลายจนเกิดความเสียหายเยอะ น่าจะประเมินค่าไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าจากธุรกิจที่เราทำมา 20 ปี ถูกทำลายลงภายในเวลาแค่ 2 วัน ไม่ใช่แค่ชื่อเสียงเราที่เสีย แต่ชื่อเสียงของประเทศไทยก็เสียไปด้วย คาดว่าตอนนี้ลูกค้าที่ยังเชื่อมั่นเราน่าจะเหลือแค่ 10% อีก 90% น่าจะหายไปหมดแล้ว คุณธีรพงศ์พูดเหมือนคนจนตรอกนะครับว่า ผมก็ไม่อยากจะทำผิด แต่จะให้ผมทำยังไง ทุกอย่างมันบีบบังคับ เราไม่ได้ดื้อดึง เราพยายามแก้ปัญหาอยู่ และต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีข้อโต้แย้ง เขาทิ้งท้ายไปว่า จากนี้ไปก็คงต้องรอดูท่าทีของอย.และก็สังคม ว่าจะสรุปกับเขายังไง จะให้โอกาสหรือว่าจะขยี้ผมให้จมดินเลย เขารู้สึกว่าเขาพยายามต่อสู้มาตลอด พอมาเจอเหตุการณ์นี้ก็รู้สึกท้อ และก็อยากจะถามว่าทำไมไม่เปิดโอกาสให้เราบ้าง ถ้าผิดก็ตักเตือนให้เราแก้ไข ดีกว่าที่จะใช้กฎระเบียบมาพิฆาต คือฆ่ากันเลย ก็นี่แหละครับเรื่องราวทั้งหมด ห้องข่าวข้างบ้านเรามองว่านี่เป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็นบทเรียนสำคัญของธุรกิจ SME หรือธุรกิจชาวบ้านนะครับ ที่ในวันที่มันเติบโตเร็วเกินไป มันก็อาจจะไปสะดุดเข้ากับกฎระเบียบหรือว่าข้อกฎหมายที่ซับซ้อน จนกลายเป็นเรื่องใหญ่โตแบบนี้ ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าทางอย.และสังคมจะให้โอกาสผู้ประกอบการที่เขาก็ยอมรับว่าพลาด แต่ก็พยายามดิ้นรนแก้ไข อย่างไรต่อไปครับ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง พบกับห้องข่าวข้างบ้านได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ